สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มี 2 เรื่องมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันครับ เรื่องแรก จีจี้ ดาลินยาเอ่ยปากชมฟรานเชสโก บัญญายาว่า ต้านทานความแข็งแกร่งของมาร์ค มาร์เกซได้อย่างดี เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของมาร์ค มาร์เกซหลังจากจบการแข่งขันที่เฆเรซ มีส่วนในการทดสอบและพัฒนารถดูคาติที่เฆเรซ เริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับ จีจี้ ดาลินยาผู้จัดการทั่วไปของดูคาติ น่าจะต้องลูบหนวดจนสีตก เมื่อต้องดูการดวลกันของเป็กโก้ บัญญายาและมาร์ค มาร์เกซในการแข่งขัน Full Race MotoGP ที่เฆเรซ เจ้าตัวยกย่องบัญญายาที่รับมือความแข็งแกร่งและความดุดันของมาร์ค มาร์เกซว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมสมกับเป็นแชมป์โลก มาฟังคำให้สัมภาษณ์ของจีจี้ ดาลินยาบ้างครับ ดาลินยาได้พูดว่า ปีที่แล้วเรามีการต่อสู้กันภายในระหว่างเป็กโก้และมาร์ติน และฤดูกาลนี้เหมือนมีสัญญาณที่จะเป็นสัญญาณว่าจะมีการแข่งขันกันมากขึ้นจากหลายแบรนด์ที่ลงดวลกัน ที่เฆเรซเป็กโก้ขี่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ต้านทานการโจมตีของมาร์ค มาร์เกซได้อย่างสมบูรณ์แบบ การทำงานของเขาในช่วงปลายเกม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนยางที่เสื่อมสภาพไปแล้ว นั่นเป็นข้อยืนยันว่าเขาคือแชมเปี้ยน มันยังมีอะไรอีกมากที่ต้องติดตามดูเมื่อการแข่งขันฤดูกาลนี้กำลังดำเนินต่อไป เรายังมีข้อมูลที่ต้องรวบรวมไปด้วย รวมถึงการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ มันเป็นความรับผิดชอบหลักที่ยิ่งใหญ่ ที่เราต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักแข่งของเรา แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเรื่องยากที่เราต้องตัดสินใจในการเลือก teammate ของบัญญายาในปี 2025 นี้ นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของจีจี้ ดาลินยานะครับ มาเริ่มเรื่องที่ 2 กันเลยนะครับ เด็กระเบิดมาร์ค มาร์เกซขับขี่ GP23 ของดูคาติ เปิดเผยกับดาร์ตว่าในระหว่างการทดสอบของ MotoGP ที่สนามเฆเรซเมื่อวันจันทร์ที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา จีจี้ ดาลินยาและทีม mechanic ของดูคาติได้ขอให้เขามีบทบาทในการทดสอบและพัฒนา part บางอย่างของตัวแข่ง ที่มีเพียงนักแข่งทีมโรงงานอย่างบัญญายาและบาสเตียนินีเท่านั้นที่ได้ใช้งาน มาร์ค มาร์เกซยืนยันว่านี่เป็นหนึ่งในงานที่ดูคาติต้องการทัศนะจากนักแข่งคนอื่น โดยเจ้าตัวรู้สึกดีที่ข้อมูลที่เขาให้หลังการทดสอบนั้นคล้ายคลึงกับ2นักบิดทีมโรงงาน ซึ่งตอนนี้เจ้าของอดีตแชมป์โลก 8 สมัย ปรับตัวกับรถแข่งดูคาติได้แล้วครับ และเริ่มแสดงผลงานได้อย่างชัดเจน มาฟังคำให้สัมภาษณ์ของมาร์ค มาร์เกซบ้างครับ มาร์ค มาร์เกซได้พูดว่า ผมได้ทดสอบอะไรบางอย่างที่นักแข่งทีมโรงงานได้ใช้ เรื่องนี้ไม่ใช่ของขวัญหรือสิ่งตอบแทนจากดูคาติ แต่เป็นหนึ่งในงานที่ต้องทดสอบและพวกเขาต้องการความเห็นจากนักแข่งหลายคน ให้มีทัศนะที่หลากหลาย จีจี้ เดลินยาและทีม mechanic ของดูคาติเข้ามาหาผม และขอให้ผมร่วมพัฒนาบางอย่าง มันเป็น test ที่มีประสิทธิภาพมาก ผมรู้สึกดีที่ข้อมูลและทัศนะของผมคล้ายคลึงกับเป็กโก้และเอเนียบาสเตียนินี เมื่อเราเร็วและคงเส้นคงวา การทดสอบอะไรใหม่ๆ ก็จะง่ายขึ้นด้วย ผมคิดว่าการทดสอบที่เฆเรซจะช่วยยกระดับความเร็วขึ้นไปอีก และนี่ก็เป็นคำกล่าวของมาร์ค มาร์เกซนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ